สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้อยู่กับครูพิมเหมือนเดิมในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบทที่สิบสองนะคะ เรื่องของการบวกที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มขาวเล่มที่สองนะคะนำขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่นำขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ เก้าสิบเก้า มีเลขเก้ากับเลขเก้านะคะ ใครเปิดเจอแล้วก็จะเจอหน้าเดียวกันกับคุณครูแบบนี้เลยค่ะ หัวข้อที่ สิบสองจุดสาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านหัวข้อเรื่องกันก่อนนะคะ การบวกจำนวนสองหลัก กับหนึ่งหลัก ที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยมีการทด อีกครั้งนะคะ การบวกจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลัก ที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยมีการทดค่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดแรกค่ะ เป็นในเรื่องของการแสดงวิธีการหาผลบวกด้วยรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งเขาก็ให้รูปแบบวิธีการนักเรียนมาทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยนะคะ โจทย์ข้อแรกค่ะ โจทย์ข้อแรก โจทย์มีอยู่ว่านะคะ ห้าสิบเก้า บวก เจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ห้าสิบเก้า บวก เจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเป็นโจทย์โจทย์เดิม แต่ว่าจะคิดวิธีต่างกันอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ สาม วิธีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันเลยดีกว่า สำหรับวิธีแรกนะคะ วิธีการแรกก็คือ โจทย์คือ ห้าสิบเก้า บวก เจ็ด ใช่ไหมคะ วิธีการแรกเขาจะให้นักเรียนนะคะ แยกจำนวนที่มีสองหลักออกมาให้เป็นหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบค่ะ เช่นข้อนี้นะคะ ห้าสิบเก้า แยกออกมาเป็นหลักหน่วยก็แยกออกมาได้เป็นเก้าหน่วยกับ ห้าสิบ นะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เขาจะให้นักเรียนนะคะ นำจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยมาบวกกันก่อนค่ะ จำนวนที่หายไปในช่องนี้นะคะ เจ็ด มาจากตรงนี้และเป็นหลักหน่วย ดังนั้นจำนวนที่หายไปช่องด้านหน้าก็คือ เก้า ตรงนี้นั่นเองค่ะ เราก็จะเอา เก้า มาเขียนนะคะ อ่า เก้า บวก เจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ค่ะเก้าไว้ในใจบวกเพิ่มไปอีกเจ็ด นักเรียนเอานิ้วขึ้นมาเจ็ดนิ้วนับต่อจากเก้าเลยค่ะ เก้าแล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบส ม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใช่ไหมคะ ได้ผลลัพธ์คือ สิบหก ค่ะ แล้วก็จะเขียนผลลัพธ์ของเราไว้ตรงนี้ สิบหก มี หนึ่ง กับ หก ค่ะ หลังจากนั้นในขั้นตอนที่สองค่ะ ห้าสิบ ตรงนี้นะคะ นักเรียน มาจาก ห้าสิบ ตรงนี้ที่เรายังไม่ได้เอามาใช้นะคะ เก้า ถูกใช้ไปละ เจ็ด ถูกใช้ไปแล้วค่ะ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขาอีก ห้าสิบเก้า ตรงนี้ก็จะไม่ไปยุ่งอีกค่ะ เพราะถูกแยกออกมาละ ก็จะเหลือ ห้าสิบ ตรงนี้เขาก็เอาลงมาเขียนข้างล่างค่ะ หลังจากนั้นจะบวกด้วยจำนวนที่เราหาผลลัพธ์ได้จากขั้นตอนแรกก็คือ สิบหก ค่ะ เราก็จะเอา สิบหก มาเขียนลงไปตรงนี้เลย อ่า ทีนี้เราก็จะมาหาผลลัพธ์กันค่ะว่าผลลัพธ์จาก ห้าสิบ บวกด้วย สิบหก ตรงนี้จะมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ ตัวเลขในหลักหน่วยบวกด้วยตัวเลขในหลักหน่วยค่ะ ตัวด้านหลังบวกตัวด้านหลัง ศูนย์ บวกกับ หก ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ บวก หก ผลลัพธ์ก็คือ หก ใส่ไว้ตำแหน่งข้างหลังเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นตำแหน่งข้างหน้าค่ะ หลักสิบค่ะ ห้า บวกกับ หนึ่ง ค่ะ ห้าสิบ บวกกับ หนึ่ง สิบ บวกกันแล้วเป็นหกสิบค่ะ เราก็จะใส่เลขหกลงไปเลย ดังนั้นนะคะ ผลลัพธ์ของขั้นตอนนี้นะคะ ของวิธีการนี้ก็จะมีผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบหก นะคะ ก็จะเขียนได้ว่าดังนั้น ห้าสิบเก้า บวก เจ็ด จึงมีผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบหก ค่ะ เราก็จะเขียนผลลัพธ์ของเราลงไปเลยว่า หกสิบหก ค่ะ นี่คือวิธีการในแบบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปในแบบที่สองค่ะ วิธีการในแบบที่สองค่ะ สังเกตนะคะ โจทย์จะเป็นโจทย์เดิม แต่วิธีการจะเปลี่ยนไป วิธีการในแบบต่อมานะคะ เราก็จะมีการนะคะ แยกจำนวนที่มีสองหลัก โดยแยกให้จำนวนหนึ่งออกมาให้เป็นหลักหน่วยนี้นะคะ บวกด้วยอีกจำนวนที่เป็นตัวบวก บวกกันยังไงก็ได้นะคะ เราจะแยกออกมายังไงก็ได้ แต่จะต้องให้จำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยสองตัวเนี้ยบวกกันแล้วมันได้เท่ากับ สิบค่ะ อ่า บวกกันแล้วได้เท่ากับ สิบ หมายความว่าจำนวนแรกเมื่อเราแยกออกมาแล้ว เรารู้แล้วว่าเราต้องการบวกด้วย เจ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้นอะไรที่จะมาบวกกับ เจ็ด แล้วทำให้ได้ สิบ อะไรที่จะมาบวกกับ เจ็ด แล้วทำให้ได้ สิบ เราก็ยกนิ้วตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ สิบ นิ้ว เล่นก็หักนิ้วตัวเองลงไป เจ็ด นิ้วค่ะ เหลืออยู่เท่าไหร่คะ อ่า เหลืออยู่ สาม ใช่ไหม ดังนั้นจำนวนที่เขาแยกออกมาจึงเป็น ห้าสิบหก กับ สาม ค่ะ จึงเป็น ห้าสิบหก กับ สาม มาจาก ห้าสิบเก้า แยกออกมาได้เป็น ห้าสิบหก กับ สาม ค่ะ จากนั้นเราจะเอา สาม ตัวนี้มาเขียนในขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ อ่า เราก็จะเขียนลงไปเลย ก็จะได้ว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ สาม บวกด้วย เจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบ ค่ะ ใส่ลงไปเลย เหมือนที่ครูบอกนะคะ เราจะแยกล่างออกมาให้เขาเป็นยังไงก็ได้นะคะ แต่ต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบ ค่ะ ต่อไปในขั้นตอนที่สองค่ะ จำนวนที่ยังไม่ถูกเอามาเขียนนะคะ เมื่อกี้ สาม เจ็ด ถูกเอาไปคิดละ เราก็จะเอา ห้าสิบหก ตรงนี้ค่ะ มาเขียนในขั้นตอนที่สองค่ะ บวกด้วยจำนวนในขั้นตอนแรกที่เราหามาได้นั่นก็คือ สิบ ค่ะ ห้าสิบหก บวกด้วย สิบ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการคิดเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน จำนวนในหลักหน่วยก็คือตัวข้างหลังบวกตัวข้างหลังได้ผลลัพธ์เป็นข้างหลังค่ะ หก บวกกับ ศูนย์ ได้ผลลัพธ์คือ หก ค่ะ ใส่ไว้ตำแหน่งข้างหลังเลยค่ะ จากนั้นจำนวนที่อยู่ในหลักสิบคือ ห้าสิบ บวกกับ หนึ่ง สิบ ใช่ไหมคะ ห้า บวก หนึ่ง เป็น หก ค่ะ ผลลัพธ์ในข้อนี้ก็จะทำให้ได้ หกสิบหก เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าเราคิดวิธีการในขั้นตอนแรกกับขั้นตอนที่สองเนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ ดังนั้น ห้าสิบเก้า บวก เจ็ด ก็ทำให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบหก เหมือนเดิมค่ะ อ่า นี่คือวิธีการในแบบที่สองนะคะ ต่อไปวิธีการในแบบที่สามค่ะนักเรียน วิธีการในรูปแบบที่สามของเรานะคะ โจทย์ยังคงเป็นโจทย์เดิมค่ะ คือ ห้าสิบเก้า บวก เจ็ด นะคะ ในข้อนี้ค่ะ จะไม่เหมือนกับวิธีการที่หนึ่งกับวิธีการที่สองที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าข้อนี้ค่ะ เราจะแยกล่างนะคะ เราจะแยกล่างแยกส่วนในจำนวนที่มีหลักเดียวนะคะ นั่นก็คือจำนวนเจ็ดของเรานั่นเองค่ะ เราจะแยกออกมา แยกในที่นี้คือเราจะแยกยังไงก็ได้นะคะ ให้จำนวนหน่วยนั้นหน่วยหนึ่งเนี่ยไปบวกกับจำนวนที่มีสองหลักแล้วลงท้ายด้วยศูนย์ค่ะ จำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยมีอะไรบ้าง ก็ได้แก่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาเรียกว่าจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ อะไรที่จะมาบวกกับ ห้าสิบเก้า แล้วทำให้ได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์ ห้าสิบเก้า นะคะ ใกล้เคียงกับจำนวนไหนมากที่สุด ถ้าเราจะบวกเพิ่มไป บวก ห้าสิบเก้า นับถัดไปอีกก็จะเป็น หกสิบ ใช่ไหมคะ ที่ใกล้กับ ห้าสิบเก้า ที่สุด ดังนั้น มันต้องการจำนวนอีกเท่าไหร่ที่จะมาบวก ห้าสิบเก้า แล้วทำให้ได้ หกสิบ นั่นก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ จึงทำให้เขานะคะ แยกจำนวน เจ็ด ตรงนี้ ออกมาได้เป็น หนึ่ง หน่วยกับ หก หน่วยนั่นเองค่ะ เพราะเขาต้องการที่จะให้ หนึ่ง ตรงนี้มารวมกับ ห้าสิบเก้า แล้วทำให้เป็น หกสิบ ค่ะ เราก็จะเอา ห้าสิบเก้า มาบวกด้วย หนึ่ง ทำให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบ ในขั้นตอนแรกค่ะ อ่า ห้าสิบเก้า บวก หนึ่ง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบ ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สองค่ะนักเรียน หก ตรงนี้มาจากไหน มาจากตรงนี้ที่ยังไม่ถูกใช้นะคะ อันนี้ใช้ไปละ ใช้ไปละ เราก็จะเอา หก ลงมาเขียนค่ะ จากนั้นช่องที่หายไปนี้ล่ะคะ คืออะไร นั่นก็คือ จำนวนที่เราบวกได้ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือ หกสิบ ค่ะ เราก็จะเอา หกสิบ มาเขียนลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ทำให้ขั้นตอนที่สองนะคะ ได้ หกสิบ บวกด้วย หก ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ จำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์จำนวนใดก็ช่างนะคะ ถ้าบวกด้วยจำนวนที่มีหลักเดียวหรือที่เป็นหลักหน่วยแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเอาจำนวนเนี้ยเข้าไปแทนเลขศูนย์นั้นได้เลยนะคะ เช่น อ่า เจ็ดสิบ บวกด้วย แปด นะคะ เราก็เอาแปดเข้าไปแทนศูนย์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ทำให้ได้ เจ็ดสิบแปด เงี้ยนะคะ ห้าสิบ บวกด้วย หนึ่ง นักเรียนก็เอาเลขหนึ่งเข้าไปแทนเลขศูนย์ตรงนี้ได้เลย ก็จะทำให้ได้ ห้าสิบเอ็ด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้น หกสิบ บวกด้วย หก เมื่อนักเรียนเอา หก ตรงนี้เข้าไปแทนเลขศูนย์ตรงนี้แล้ว ก็จะทำให้ได้จำนวน หกสิบหก นั่นเองค่ะ อ่า ผลลัพธ์ในวิธีการในข้อนี้ก็คือ หกสิบหก เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้น ห้าสิบเก้า บวกด้วย เจ็ด ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบหก เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโจทย์ในหน้าเดียวกันนะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าเป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ มีอยู่ว่าค่ะ หกสิบหก บวกด้วย ห้า ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ หกสิบหก บวกด้วย ห้า วิธีการในข้อแรกเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนแยกจำนวนที่อยู่ที่มีสองหลักนะคะ แยกออกมาให้เป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็น หกสิบหก ออกมาได้เป็น หกสิบ กับอีก หก หน่วยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เอาจำนวนที่เป็นหลักหน่วยมาบวกกันก่อนค่ะ เหมือนวิธีการข้อเมื่อตะกี้เลย หก บวกกับ ห้า บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ เอา หก ไว้ในใจบวกเพิ่มไปอีก ห้า ค่ะ หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ จากนั้นในขั้นตอนที่สองค่ะ หก กับ ห้า เราใช้ไปละ เอา หกสิบ ตรงนี้มาเขียนลงไปค่ะ หกสิบ บวกด้วยอะไร บวกด้วยจำนวนที่ได้จากขั้นตอนแรกค่ะ จำได้ไหมคะ เราก็เอา สิบเอ็ด ลงมาเขียนค่ะ หกสิบ บวกด้วย สิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ หลักหน่วยคือตัวเลขข้างหลัง ตัวเลขข้างหลังบวกตัวเลขข้างหลังได้ตัวเลขข้างหลังค่ะ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ อ่า หก บวกหนึ่ง ค่ะ จำนวนในหลักสิบนะคะ หกสิบ บวกกับหนึ่ง สิบ ตรงนี้ก็จะทำให้ได้จำนวนข้างหน้าเช่นเดียวกันค่ะ หลังบวกหลังได้หลัง หน้าบวกหน้าได้หน้าค่ะ หกสิบ บวกกับหนึ่ง สิบ หก บวกหนึ่ง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ดังนั้นนะคะ คำตอบของ หกสิบหก บวกด้วย ห้า จึงได้เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ วิธีการแรก ต่อไปวิธีการในแบบที่สองค่ะ วิธีการในแบบที่สองนะคะ เหมือนเดิมเราก็จะแยกจำนวนนะคะ เราจะต้องมาดูจำนวนที่เป็นตัวบวกตรงนี้ก่อนค่ะ ที่เป็นหลักเดียวนะคะ ที่เป็นหลักหน่วยตรงนี้ มันคือห้าใช่ไหมคะ อะไรที่จะมาบวกกับห้าแล้วทำให้ผลลัพธ์ตรงนี้ได้เท่ากับสิบค่ะ ห้าบวกอะไรจึงจะได้สิบ ห้าก็ต้องบวกด้วยห้า ดังนั้นเรายังเราจึงนะคะ แยกจำนวนที่มีสองหลักตรงนี้ออกมาให้ได้เป็นหกสิบเอ็ดกับห้านั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเอาห้าตัวนี้มาบวกกับห้าอีกตัวหนึ่งทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นสิบนั่นเอง ห้าตัวนี้ถูกเอามาเขียนตรงนี้แล้ว ดังนั้นห้าที่หายไปข้างหน้าก็คือห้าที่มาจากการแยกล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะเอาห้ามาเขียนลงไปตรงนี้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง ห้าบวกห้าได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ หกสิบเอ็ด เราเอาลงมาเขียนตรงนี้ค่ะ บวกด้วย บวกด้วยอะไร บวกด้วยจำนวนที่ได้จากขั้นตอนที่หนึ่งนั่นก็คือสิบนั่นเอง ตัวเลขในการบวก หกสิบเอ็ด บวกด้วยสิบ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่เหมือนเดิมค่ะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หน่วยบวกหน่วย หนึ่ง บวกศูนย์ ตรงนี้ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งค่ะ ตัวเลขข้างหน้าค่ะ หลักสิบค่ะหกสิบ บวกกับหนึ่ง สิบหก บวกหนึ่ง เป็นเจ็ดค่ะ ดังนั้นผลลัพธ์จึงได้เท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด เหมือนเดิมค่ะ หกสิบหก บวกห้า จึงได้เท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้คือวิธีที่สองค่ะ ต่อไปรูปแบบวิธีการที่สามของเรานะคะ เราก็จะแยกจำนวนที่เป็นหลักหน่วยหลักเดียวตัวนี้นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวบวกตัวบวกของโจทย์ข้อนี้นะคะ แยกออกมานะคะ ให้เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่จะไปบวกกับ หกสิบหก แล้วทำให้จำนวนนั้นลงท้ายด้วยศูนย์นะคะจำนวนที่บวกเพิ่มต่อไปแล้วจะทำให้จำนวนนี้ลงท้ายด้วยศูนย์นั่นก็คือ เจ็ดสิบ ค่ะเป้าหมายของเราคือแยกออกมานะคะ แยกจำนวนนี้ออกมา อะไรก็ได้ที่จะมาบวกกับ หกสิบหก แล้วจะทำให้ได้เป็น เจ็ดสิบ นะคะ หกสิบหก จะบวกด้วยอะไรจึงจะได้เป็น อ่า เจ็ดสิบ เราก็เอา หกสิบหก ไว้ในใจ มือกำไว้ค่ะ มือกำไว้ แล้วเรานับต่อไปให้ถึง เจ็ดสิบ ดูซิว่าได้กี่นิ้ว หกสิบหก ไว้ในใจ นับต่อเป็น หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นักเรียนได้กี่นิ้วคะ นิ้วของตัวเองได้สี่ใช่ไหมคะอ่าดังนั้นจำนวนห้าตรงนี้จึงถูกแยกออกมาเป็นสี่กับหนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะเราต้องการจะเอาสี่มาบวกกับหกสิบหกตรงนี้แล้วทำให้ได้ เจ็ดสิบนั่นเอง อ่า ก็จะเป็นตัวหนังสือสีส้มตรงนี้นะคะ หกสิบหก บวกด้วยสี่เท่ากับเจ็ดสิบค่ะ จากนั้นในขั้นตอนที่สองค่ะจำนวนที่เราได้มาตอนแรกนะคะ นั่นก็คือ เจ็ดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ มาเขียนลงไปเลย บวกด้วยหนึ่งที่มาจากการแยกจำนวนห้าตรงนี้นะคะ ดังนั้น เจ็ดสิบ บวกหนึ่ง ครูบอกว่าเราสามารถที่จะเอาจำนวนหลักเดียวตรงนี้เข้าไปแทนศูนย์ได้เลย ทำให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นในวิธีการนี้นะคะ หกสิบหก บวกห้า ก็ทำให้ได้ผลลัพธ์เป็น เจ็ดสิบเอ็ด เช่นเดียวกันค่ะ แบบฝึกหัดในหน้าถัดมานะคะ ก็คือหน้าที่หนึ่งร้อยนะคะ ในหน้านี้ค่ะ โจทย์จะยังคงเป็นโจทย์ที่มีจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน เพียงแต่ว่านะคะ เขาเอาจำนวนที่เป็นจำนวนหนึ่งหลักนะคะ ไปเป็นตัวตั้งเท่านั้นเองนะคะ โจทย์ข้อแรกในหน้านี้ค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า เจ็ด บวกด้วย เจ็ดสิบสี่ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จำนวนในข้อแรกนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะแยกจำนวนที่มีสองหลักแยกออกมาให้เป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ แยก เจ็ดสิบสี่ ออกมาทำให้ได้เป็น เจ็ดสิบ กับ สี่สิบ ค่ะ เจ็ด บวกด้วยอะไร ตรงนี้บวกด้วยจำนวนที่ถูกแยกออกมาแล้วนั่นก็คือ สี่ นั่นเองค่ะ อ่า เราก็จะแยกออกมาทำให้ได้เป็น สี่ นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เจ็ด บวก สี่ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ เอา เจ็ด ไว้ในใจบวกเพิ่มไปด้วย สี่ ค่ะ เรียกเอานิ้วขึ้นมา สี่ นิ้ว เจ็ด บวกเพิ่มไปด้วย สี่ หักนิ้วลง เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ ผลลัพธ์ในข้อนี้บรรทัดแรกก็คือ สิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สอง เจ็ดสิบ เอาลงมาเขียนค่ะ บวกด้วยผลลัพธ์ที่ได้มาจากขั้นตอนที่หนึ่งนั่นก็คือ สิบเอ็ด นะคะ ใส่ สิบเอ็ด ลงไป ขั้นตอนนี้เราก็ทำการบวกเลยค่ะ เจ็ดสิบ บวกด้วย สิบเอ็ด หลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วยค่ะ ศูนย์ บวกด้วย หนึ่ง นะ ตัวด้านหลังบวกตัวด้านหลังทำให้ได้ตัวข้างหลัง ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้ หนึ่ง นะคะ จากนั้นค่ะ จำนวนข้างหน้านะคะ หลักสิบค่ะ เจ็ด บวกด้วย หนึ่ง ค่ะ เจ็ด เจ็ดสิบ บวกด้วย หนึ่ง สิบ ตรงนี้ทำให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ แปด ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เจ็ด บวกด้วย เจ็ดสิบสี่ จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้คือวิธีการแรกนะคะ ต่อไปวิธีการที่สองค่ะ วิธีการที่สอง โจทย์เหมือนเดิมค่ะ เจ็ด บวก เจ็ดสิบสี่ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ แต่อันนี้เราจะทำการแยกจำนวนที่เป็นหลักหน่วยนะคะ แยกออกมาให้เป็นเท่าไหร่ก็ได้ แล้วไปบวกกับจำนวนอีกจำนวนหนึ่งที่เป็นหลักหน่วยเช่นเดียวกัน แล้วทำให้ตรงนี้ได้ สิบ นะคะ ดังนั้นเขาจึงแยกจำนวนที่มีสองหลักตรงนี้ออกมาได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ด กับ สาม นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เจ็ด เอาลงมาเขียนให้แล้วค่ะ บวกด้วย สาม ตรงนี้ค่ะ เขียน สาม ลงไปเลย เจ็ด บวก สาม ทำให้ได้ สิบ ค่ะ ถ้าไม่แน่ใจนักเรียนลองบวกก่อนก็ได้นะคะ นิ้วขึ้นมา สาม นิ้ว เจ็ด ไว้ในใจนับต่อไปอีก สาม นิ้ว เราก็หักนิ้วลง เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า สิบ ค่ะ ดังนั้น เจ็ด บวก สาม ทำให้ได้คำตอบคือ สิบ ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สองค่ะนักเรียน เจ็ด ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เอาลงมาเขียนเรียบร้อยละ บวกด้วยจำนวนที่เราได้จากขั้นตอนที่หนึ่งนั่นก็คือ สิบ นั่นเอง เอาลงมาเขียนเลย อ่า หลักหน่วยมันบวกเหมือนเดิม ครูจะไม่โยงแล้วนะทีเนี้ย หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์ ค่ะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยทำให้ได้หลักหน่วย หนึ่ง บวก ศูนย์ ได้ หนึ่ง หลักสิบ บวกหลักสิบค่ะ เจ็ด บวก หนึ่ง ได้ เจ็ด ค่ะ อ่า ดัง อ้าว ขออภัยค่ะนักเรียน เจ็ดบวกหนึ่ง ก็ต้องเพิ่มขึ้น เจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปดนะคะ อ่า ดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ค่ะ เจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่ ก็ทำให้ได้ แปดสิบเอ็ด เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปวิธีการสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการที่เราจะแยกจำนวนนะคะ ออกมาแล้วทำให้การบวกของจำนวนนั้นนะคะ ลงท้ายด้วยศูนย์ค่ะ จำได้ไหมคะ อ่า เราก็จะแยกจำนวนที่เป็นหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ จำนวนที่เป็นหลักหน่วยนะคะ ในข้อนี้ค่ะ คือเจ็ด แต่จำนวนที่เป็นสองหลักคือ เจ็ดสิบสี่ ดังนั้นถ้าเราเดินหน้านับไปนะคะ นับไปให้ถึงจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ของ เจ็ดสิบสี่ ดูซิว่าจะได้กี่นิ้ว เรียนกำมือขึ้นมาค่ะ เจ็ดสิบสี่ นับต่อเป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ ได้กี่นิ้วคะ ได้หกนิ้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาจึงแยกเจ็ดออกมาได้เป็นหนึ่งกับหกค่ะ เพื่อที่จะเอาหกมาบวกกับเจ็ดสิบสี่ตรงนี้ แล้วทำให้ได้เป็นแปดสิบนั่นเองในขั้นตอนแรกค่ะ หก ก็เอาลงมาเขียนเลย เจ็ดสิบสี่ ก็ถูกเขียนละ บวกด้วยหกได้เท่ากับแปดสิบค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ บวกหนึ่งตรงนี้ หนึ่ง มาจากตรงนี้ที่ยังไม่ถูกใช้นะคะ จึงเอาหนึ่งลงมาเขียนค่ะ ตัวเลขตรงนี้ที่หายไปก็มาจากขั้นตอนที่หนึ่งที่เราหาไว้แล้วค่ะ นั่นก็คือ แปดสิบค่ะ หนึ่ง เอาเข้าไปแทนศูนย์เข้าไปเลย ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับแปดสิบเอ็ดค่ะ ดังนั้น เจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็ตามที่ครูสอนผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับแปดสิบเอ็ดเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนโจทย์ในหน้าข้างๆกันเลยค่ะ จากหน้าที่หนึ่งร้อยนะคะ โจทย์ข้อแรกในหน้านี้เป็นโจทย์คือเจ็ด เจ็ดบวกด้วยเจ็ดสิบสี่ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อค่ะ คือแปดบวกด้วยหกสิบห้าได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ในข้อนี้เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตนะคะ ให้นักเรียนฝึกลองฝึกทำด้วยตัวเองดูนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่าค่ะ วิธีการก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่ในหน้า ใน ในหน้าเดียวกันนี้เลยนะคะ ที่คุณครูพาทำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ตัวเองนะคะ ลองฝึกทำด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ ได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการในหน้าถัดไปเลยนะคะ โจทย์ก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ ในหน้านี้ค่ะนักเรียนค่อนข้างจะว่างเปล่านะคะ จะไม่ค่อยมีอะไรมาให้นักเรียนเลย ไม่มีตัวเลขช่วย ไม่มีสีตัวเลขช่วยนะเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะคะ จำได้ไหมคะ วิธีการในข้อแรกค่ะ เราจะต้องเอาจำนวนนะคะที่เป็น หลักหน่วยค่ะ มาบวกกันก่อน ดังนั้นเขาจึงให้ช่องว่างนักเรียนมาเป็นเหมือนลูกเชอรี่แบบนี้นะคะ ต้องการให้นักเรียนแยกออกมาให้เป็นจำนวนในหลักสิบกับหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ดังนั้น ยี่สิบแปด ตรงนี้ค่ะ โจทย์ในหน้านี้นะคะ ข้อแรกก็คือ ยี่สิบแปด บวกด้วยหก ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบแปด แยกออกมาจากหลักหน่วยตัวข้างหลังนะคะ คือ แปด หน่วยค่ะ เราก็ใส่ แปด ลงไปไว้เลย ตัวเลขข้างหน้าค่ะ สองสิบ ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง ดังนั้น ยี่สิบแปด นะคะ จึงมาจาก ยี่สิบ กับ แปด นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็เอา หลักหน่วย จำนวนที่เป็นหลักหน่วยลงมาเขียนก่อนเลย นั่นก็คือ แปด ตรงนี้ กับ หก ตรงนี้นั่นเองค่ะ แปด กับ หก ถูกใช้ไปละไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอีกนะคะ เรามาทำการบวกเลย แปด บวกด้วยหก ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ เอา แปด ไว้ในใจบวกเพิ่มไปอีกหกค่ะ เรียกเอานิ้วตัวเองขึ้นมา หก นิ้ว แปด แล้วเราก็จะหักลง แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ค่ะ ผลลัพธ์ของขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือ สิบสี่ ค่ะ จากนั้นในขั้นตอนที่สองค่ะ นักเรียนเอาจำนวนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ที่เป็นจำนวนหลักสิบตรงนี้นะคะ เอาลงมาเขียนลงไปเลย นั่นก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง บวกด้วยจำนวนที่เราหาได้จากขั้นตอนที่หนึ่ง นั่นก็คือ สิบสี่ ค่ะ อ่า หลักหน่วยบวกหลักหน่วย ทำให้ได้หลักหน่วย ศูนย์บวกสี่ ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์บวกสี่ ก็ได้ สี่ ค่ะ หลักสิบค่ะ สองสิบ กับหนึ่งสิบ บวกกัน สองบวกหนึ่ง ได้ สาม ค่ะ ก็ใส่ข้างหน้า ดังนั้นผลลัพธ์ของ ยี่สิบแปด บวก หก จึงได้เท่ากับ สามสิบสี่ ค่ะ ต่อไปวิธีการในแบบที่สองค่ะ ว่างเปล่ามาเหมือนเดิม เขาต้องการให้นักเรียนนะคะ จำได้ไหมคะ แยกจำนวนที่มีสองหลักให้ออกมาเป็นจำนวนอะไรก็ได้นะคะ อันนึงที่เป็นหลักหน่วยเนี่ย แต่ต้องมาบวกกับหกแล้วทำให้มันได้สิบค่ะ ทำให้มันได้สิบ จำได้ไหมคะ อะไรที่จะมาบวกกับหกแล้วทำให้ได้สิบ อ่ะ ตัวเองลองเอาหกไว้ในใจนะ มือกำขึ้นมานะ แล้วดีดมือขึ้นมาค่ะ ตามจำนวนที่เราจะนับต่อจากหกเลย หกไว้ในใจ มือกำไว้ อ่ะ แล้วเราก็นับต่อไปให้ถึงสิบค่ะ ดูซิจะได้กี่นิ้ว หกแล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ เรียนได้กี่นิ้วคะ อ่ะ คุณครูได้สี่นิ้วนะคะ หมายความว่าจำนวนตรงนี้จะต้องเป็น สี่ นั่นเอง อ่ะ จำนวนที่หายไปจากข้างหน้าตรงนี้ค่ะ เราจะแยกออกมา ยี่สิบแปด นะคะ ลบด้วย สี่ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ แปด ลบ สี่ ค่ะ เราจะเอา ยี่สิบแปด ลบออก สี่ ตรงนี้นะคะ ทำให้ได้ตรงนี้ค่ะ ยี่สิบแปด ลบ สี่ แปด ลบด้วย สี่ แปด ไว้ในใจหักออก สี่ อ่า ไม่ใช่แปดไว้ในใจนะคะ เอานิ้วขึ้นมา แปด นิ้วหักลง สี่ นิ้ว เหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่ สี่ อ่า เขียนลงไปเลย สอง ไม่มีตัวลบค่ะ ชักลงมาเลย ดังนั้นจำนวนที่หายไปอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ค่ะ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิม เราก็เอาจำนวนที่เป็นหลักหน่วยมาบวกกันก่อน แต่ผลลัพธ์ตรงนี้ต้องได้ สิบ นะคะ เอา สี่ มาเขียนบวกด้วย หก ตรงนี้ค่ะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบ จำนวนที่หายไปขั้นตอนที่สองต่อมาก็คือ ยี่สิบสี่ นะคะ ที่เรายังไม่ได้เอามาใช้ตรงนี้ค่ะ เอาลงมาเขียนเลย บวกด้วยจำนวนที่เราหาได้จากขั้นตอนที่หนึ่งนั่นก็คือ สิบ ค่ะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยทำให้ได้หลักหน่วย สี่ บวกด้วย ศูนย์ ได้ สี่ ค่ะ หลักสิบ สองสิบ บวกด้วย หนึ่งสิบ สอง บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สาม ค่ะ ใส่ลงไปเลย ดังนั้นผลลัพธ์ของวิธีการหรือในรูปแบบที่สองนี้ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมก็คือ สามสิบสี่ ค่ะ ต่อไป ต่อไปรูปแบบแบบที่สามนะคะ รูปแบบในแบบที่สามของเรา โจทย์ยังคงเป็นโจทย์เดิมนะคะ ยี่สิบแปด บวก หก ค่ะ เราจะแยกจำนวนนะคะ ที่เป็นหลักหน่วยค่ะ ในข้อนี้ อะไรที่จะมาบวกกับ ยี่สิบแปด แล้วทำให้ได้จำนวนที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ ค่ะ เอา ยี่สิบแปด ไว้ในใจมือกำขึ้นมาค่ะ เราจะนับไปให้ถึงจำนวนที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ ที่ใกล้กับ ยี่สิบแปด ที่สุดนั่นก็คือ สามสิบ ค่ะ อ่ะ มือกำไว้นะ นับต่อเลยค่ะ ยี่สิบแปด อยู่ในใจ นับต่อเป็น ยี่สิบเก้า สามสิบ ค่ะ ได้กี่นิ้วคะ สอง นิ้วใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะแยกตรงนี้ออกมาให้ได้เป็น สอง ค่ะ หก ถ้าตรงนี้เขียน สอง ละ ช่องนี้ที่หายไปน่าจะเป็นเลขอะไรคะ อะไรบวกกับ สอง แล้วทำให้ได้ หก อะไรบวก สอง แล้วทำให้ได้ หก อ่า สี่ นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เราก็จะเอาจำนวนเต็มตรงนี้ ยี่สิบแปด นี่ค่ะ มาเขียนเลย ขั้นตอนแรก ยี่สิบแปด ใช้ไปละ บวกด้วย สอง ค่ะ อ่ะเพราะว่าเราต้องการจะทำให้มันได้จำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะจำได้ไหม ยี่สิบแปดบวกสองทำให้ได้สามสิบค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สองค่ะเราจะเอาจำนวนที่ได้จากขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้มาเขียนลงไปเลยนั่นก็คือสามสิบ สามสิบบวกด้วยอะไรบวกด้วยจำนวนที่เรายังไม่ถูกเอามาเขียนนั่นก็คือสี่ค่ะเอาสี่ลงมาเขียนเลย เอาสี่ไปแทนเลขศูนย์ตรงนี้ค่ะสี่เข้าไปแทนเลยทำให้ได้จำนวน สามสิบ สี่ค่ะผลลัพธ์ของยี่สิบแปดบวกหกในวิธีการแบบที่สามนี้ก็จะเหมือนเดิมค่ะนั่นก็คือสามสิบสี่ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งข้อนะคะในหน้าเดียวกันนะคะข้อข้างๆกันนี้นะคะโจทย์คือเก้าบวกด้วยห้าสิบสาม ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะข้อนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะลองฝึกทำด้วยตัวเองค่ะทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปคุณครูไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปฝึกฝนแล้วก็ทดลองทำด้วยตัวเองดูนะคะจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ